สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทาง Channel Thep เก้าหนึ่ง Tech and Lifestyle นะครับ Channel ที่จะมาแนะนำเรื่องเกี่ยวกับ iPhone เอ่ออุปกรณ์ แล้วก็แนะนำเรื่องการกินการท่องเที่ยวนะครับ การช้อปปิ้ง วันนี้นะครับก็จะมาเสนอเรื่องของ ProRAW นะครับ ที่มีอยู่เฉพาะใน iPhone 12 Pro Max แล้วก็ iPhone 12 Pro นะครับ ใน iPhone 12 และก็ iPhone 12 mini ไม่มี ProRAW มาให้นะครับ แต่ก็ยังสามารถที่จะนำไฟล์นะถ่ายรูปที่เป็น ProRAW มาจาก iPhone 12 Pro Max และ 12 Pro นะครับ มาทำการตกแต่งภาพได้นะครับ เดี๋ยวก็ผมจะใช้ iPhone 12 mini นะครับ แต่ภาพถ่ายเนี่ยที่มาจาก iPhone 12 Pro Max เนี่ยมาลองปรับแต่งภาพให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าไอ้ ProRAW เนี่ยนะครับ มันดีกว่าไฟล์ JPEG นะครับ คือไฟล์ที่ถ่ายรูปออกมาโดยที่ไม่ต้องแต่งอะไรนะที่มากับกล้องของ Apple เนี่ย มันต่างกันยังไงบ้างนะครับ และใครควรจะเป็นผู้ที่จะใช้ไฟล์นี้หรือจำเป็นต้องใช้ไหมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นนะครับ การเข้าไปเปิดใช้ ProRAW นะครับ เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็เลือกไปที่กล้องนะครับ แล้วก็เลือกไปที่รูปแบบนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะมีคำว่า Apple ProRAW นะครับ ให้กดแตะนะครับ เพื่อเป็นการเปิดใช้ ProRAW นะครับ และเมื่อกลับมาเปิดกล้องนะครับ ด้านขวาบนนะครับ จะมีคำว่า RAW นะครับ เปิดแตะหนึ่งครั้งเพื่อเปิดใช้นะครับ เปิดแตะกดแตะอีกครั้งเพื่อเป็นการปิดนะครับ รายละเอียดในการถ่ายรูปด้วยไฟล์ที่เป็น ProRAW เนี่ยนะครับ ข้อจำกัดของมันคือคุณสามารถใช้กล้องทั้งสามตัวนะครับ รวมถึงกล้องหน้าด้วย เจ๋งมากนะครับ ที่ Apple ปล่อยให้กล้องทุกตัวสามารถใช้ถ่าย ProRAW ได้ แต่ในโหมด Portrait นะครับ โหมดถ่ายภาพบุคคลไม่สามารถใช้ ProRAW ได้ และอีกตัวหนึ่งนะครับ ในโหมด Live นะครับ ก็จะไม่สามารถถ่าย ProRAW ได้นะครับ ProRAW นี้มันคืออะไร มันก็คือสมัยก่อนเนี่ย ตั้งแต่กล้องรุ่น ดี เอส แอล อาร์ อะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะมี RAW ไฟล์มานะครับ พวกที่แต่งภาพเก่งๆนะครับ มันจะสามารถดึงแสงดึงสีนะครับ ให้รูปออกมาได้สวยงามตระการตานะครับ คือคนถ่ายรูปทั่วไปที่ไม่มีความสามารถในการแต่งเนี่ย ก็จะใช้ไฟล์ที่ถ่ายมาปกติเหมือนกับเราที่ใช้มือถือโทรเอ่อโทรศัพท์เนี่ยในการถ่ายรูปออกมานะครับ คราวนี้บางทีเราไปเห็นอะโหทำไมภาพสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นั่นก็ผ่านการตกแต่งมานะครับ ถ้าถ้าแต่งด้วย JPEG เนี่ยมันก็สวยในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดมันถ่ายด้วย RAW ออกมาได้นี่นะครับ มันสามารถดึงได้ล้ำลึกกว่านั้น แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเราไม่ได้เก่งในเรื่องการแต่งภาพนะครับ มันก็ ไม่ได้ช่วย เอ่ออะไรมากมายนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไฟล์ JPEG เนี่ยมันจะมีขนาดแค่ สามถึงสี่ เมกอะไรของมันเองนะครับ แต่ถ้าคุณถ่ายเป็น ProRAW ปุ๊บ ยี่สิบห้า เมกะไบต์เลยนะครับ ต่างกันกับร่วม ห้า เท่า นั่นหมายว่ามันก็จะกิน memory ของคุณที่มีในโทรศัพท์เนี่ย โดยคือว่าจริงๆแล้ว ถ้าคุณไม่ได้แบบว่าต้องการแบบอุ๊ยไปเจอภาพที่แบบว่าเนี่ยมันมันต้องการเอามาแต่งต่อยอดนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องไปใช้นะครับ เพราะว่าจริงๆรูปที่ถ่ายด้วย Apple เอ้ยด้วย iPhone เนี่ย มันก็สวยอยู่แล้ว โดยเฉพาะแสงกลางวันนะครับ ส่วนใหญ่เราจะพยายามเน้นในที่มันมีมีความแตกต่างของแสงนะครับ ในส่วนสว่างในความมืดแตกต่างกันพอสมควรนะครับ เพื่อเอาเอ่อไฟล์ RAW เนี่ยมาดึงในส่วนที่มันเป็นความมืดนะครับ ให้มันเอ่อดึง detail ออกมาได้นะครับ แล้วก็ในส่วนที่สว่างมากๆนะครับ มันก็จะสามารถดึง detail กลับมาได้ นี่คือข้อดีของ ProRAW นะครับ เดี๋ยวใช้ iPhone 12 mini นะครับ แต่งภาพให้ชมนะครับ ภาพที่เป็น JPEG นะครับ แล้วก็เป็นภาพที่เป็น ProRAW นะครับ เวลาแต่งแล้วผลที่แตกที่แต่งออกมาเนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ มาชมกันนะครับ แอปที่ใช้ในการแก้ไขภาพนะครับ ปรับแต่งภาพเนี่ยเป็นแอปที่มากับตัว iPhone เองนะครับ เมื่อคุณเข้าไปในดูภาพนะครับ ทางขวามุมบนเนี่ยมันก็จะขึ้นแก้ไขนะครับ แล้วเราก็เลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยก็จะได้อย่างที่เห็นในในคลิปที่กำลังชมนี่นะครับ ก็จะมีการปรับในเรื่องของเอ่ออัตโนมัติ ปรับรับแสงแสงไฟรอบๆไฮไลท์นะครับ เงาอะไรต่างๆนะครับ ก็เลือกไปเลือกมานะครับ อย่างที่ผมเลือกเนี่ย จนเป็นสิ่งที่จนเราพอใจในรูปนะครับ เราสามารถที่จะซูมขยายเข้าไปดูนะครับ ว่าตรงตำแหน่งที่เรากำลังเอ่อปรับภาพอยู่เนี่ย มันคมชัดดีไหม หรือว่ามันโอเวอร์เกินไปอะไรนะครับ ก็สามารถดูได้จากตรงนี้นะครับ เมื่อเลื่อนปรับแต่งจนพอใจนะครับ ทางด้านขวามือล่างนะครับ ก็จะมีคำว่าเสร็จสิ้นนะครับ ให้เลือกกดตรงนี้ครับ อันนี้เปรียบเทียบระหว่างก่อนแต่งหลังแต่งนะครับ เมื่อเราแตะลงไปก็จะเห็นนะครับ ทางซ้ายมือนะครับ ก็เป็นภาพ JPEG นะครับ ขวามือก็เป็นภาพ ProRAW นะครับ ก่อนแต่งเนี่ยมันก็จะดูคล้ายๆกันนะครับ แต่ทั้งสองภาพนะครับ ผมใช้ค่าในการแต่งเท่ากันหมดเลย ความสว่างความมืดเอ่อไฮไลท์อะไรต่างๆนะครับ ดูนะครับทางด้าน ProRAW เนี่ยจะยังคงเก็บความเอ่อละเอียดนะครับ ดูความเป็นธรรมชาติ ได้ดีกว่า JPEG นะครับในในขณะที่ค่าแต่งค่าเอ่อการแต่งเท่ากันนะครับ ทางขวามือนะครับเป็น ProRAW นะครับ จะเห็นว่าใต้หลังคายังยังคงความละเอียดนะทางซ้ายมือครั้งที่เป็น JPEG ก็จะเลือนๆแล้วนะครับ ตรงนี้ยิ่งชัดเจนใหญ่นะครับ เมื่อขยายดูตรงไฟเขียวนะครับ ทางขวามือที่เป็น ProRAW เนี่ยเมื่อแต่งแล้วเนี่ยจะสามารถดึงความสะท้อนของไฟเขียวนะครับ คราวนี้ก็จะมาสรุปนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ไฟล์ ProRAW เนี่ยเหมาะกับคนที่แต่งภาพเก่งๆนะครับ หรือว่าเรารู้จักคนที่แต่งภาพเก่งๆเนี่ย แล้วเราคิดว่าเฮ้ยภาพเนี้ยเราอยากเก็บเป็นภาพ ProRAW นะครับ จะได้เอาไปให้คนที่แต่งภาพเก่งๆเนี่ยแต่งให้เราหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบว่า เราไม่รู้จักใครแล้วแต่งเองไม่เป็นเนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้ ProRAW เลยนะครับ ใช้ภาพ JPEG ที่มากับโทรศัพท์ของ iPhone กล้องของมันเนี่ยครับ ซอฟต์แวร์ขั้นพื้นฐานของมันเนี่ยถ่ายมันก็สวยออกมาอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมีภาพเปรียบเทียบให้ดูตอนจบอีกทีนึงนะครับ ว่ามันแทบไม่ค่อยแตกต่างกันเลย ถ้าเกิดเราแต่งไม่เป็นนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปจนจบ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อไป สวัสดีครับ